สวัสดีครับผมฮอตกับน้องยุ้ยนะครับวันนี้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับมารับรถAlphardคันสวยคันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมฮอตกับน้องยุ้ยนะครับวันนี้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะครับมารับรถAlphardคันสวยคันนี้เลยนะครับกับร้านสมชายครับผมวันนี้บริการดีมากเยี่ยมมากเลยนะครับรถก็สวยอย่างนี้เลยครับผม เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับบริการทางร้านก็ดีมากเลยครับจองที่พักแล้วก็ อำนวยความสะดวกทุกอย่างให้นะครับผมการเซ็นสัญญาอะไรก็ผ่านง่ายนะครับสบายๆเลยนะครับยังไงก็ติดต่อทางร้านเลยนะครับทางเต็นท์สมชายเลยนะครับผมเยี่ยมสุดยอดเลยครับ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย